สวัสดีครับวันนี้พบกับ B.Y Sara นะครับตอน
เฮ้ยบอกว่าไม่ได้มั่งเจ๊งแล้วกันอย่างว่าเดี๋ยว ต้นนั้นเลยกูไม่เย้ไอ้
ทำผ้ามัดย้อมกันนะครับ
อย่าอ่านเนี่ย
ได้สี
ตั้นทำไม่เลยทีดิ
ม่วงนะครับ มาดูครับตอนนี้กำลังต้มสีอยู่นะครับ ต้มสีด้วยไม้ฟืนนะครับ ตอนนี้ไฟโคตร
ว่า เอาต้นนั้น
มากเลยนะครับตอนนี้ เนี่ยครับจะมาสอนวิธีการทำผ้ามัดย้อมนะครับ
นอนเลยไหม
ไม่เห็นเจ็บเลย
ทำยังไงก่อนครับ
เอามือ
ควัน
จะมา
ตอนแรก
เจ็บ
เราเรียนตอนเราทำครั้งแรกมันจะไม่มีลายแบบนี้
อย่าดังอย่าดังอย่าดังเดี๋ยวนี่
แต่ว่าเราจะมาทดลองดูว่าถ้ามีลายแบบนี้มันจะง่าย ตอนแรกก็
น่ะ
ต้อง
โจ้เลยแม่
ทำ ลวดลายเป็นลวดลายต่างๆนะครับ
มันมาได้พี่ตำให้มา
มันมีลวดลายเยอะมาก ผมจะทำลวดลาย พระจันทร์ทรงกลดนะครับ
มาได้พี่ตำมา
ก็จับตรงกลางเสื้อแบบนี้แล้วก็เอายางมัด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 ให้เป็นรูป
ไอ้ตั้นไอ้ตั้น เอาเผื่อลูกทำลูกเร็วเผื่อลูก
เอาสิ
ไม่
อันนี้ผมทำกับนี่นะครับกระเป๋านะครับผมทำกระเป๋านะครับ
ต้องการอีกเส้นมา ขนาดต้องการอีกเส้นมา
อันนั้นทำอะไร
สีแดงด้วย
เออ เย้วันนี้
เดี๋ยว
เติมไฟ
รอน้ำร้อนก่อนเดือดก่อนแล้วเราจะเอาเนี่ยค่ะ
กันควันครับ
ใส่ลงไป
ติดบอยด้วยครับติดบอยนะครับเบอร์ข้างหลังครับ
มาเม่นมา
เสียกัน เฮ้ยคนที่
ของบอยได้แบบอะไรอะคะ
ทำได้
คิดว่าลวดลายที่จะออกมาเป็นแบบไหน
ทำได้ดู
อะไรนะ
อ๋อไม่ดู
คลื่น
นี่
โอ้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะออกมาเป็นคลื่นไหม
ไอ้ของเล่นไอ้นั่นมันไอ้ของตั้งใจมาเนี่ย คือการนับไปเนี่ยเดี๋ยวมันต้องใส่แบบนี้แล้วก็นี่ไง เดี๋ยวมาเอาแบบแป๊บเลย
ควัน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  มลพิษทางอากาศ
เอาเองนะทำไปทางอากาศ
นี่คือที่มาของสายควัน
ไม่ทำไรอะไรอ่ะ
คนนี้ไม่พอได้ดิเดี๋ยวกี้ให้ผลเนี่ยแต่สายมันยาวให้จ้ะนี่มันไม่ทันมาทางนี้เลย
ใช่มันไปทางที่
ต้องมัดทำไมถึงต้องมัด ถ้ามัดไม่แน่น มันจะเกิดผลอะไรอะคะ
มันจะสีไม่สวยแล้วก็มันจะสีม่วงแบบสีม่วงเข้มแล้วก็ตรงที่มัดมันจะไม่ขลอก
เฮ้ยยาวดิ
เพื่อให้ได้ลวดลายที่เราต้องการเราจึงต้องมัดให้แน่น
ใช่
โอ้นี่ได้แล้วแน่นไหมลูก
มันไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ อันนี้หนูทำลายอะไรอะคะ
ทำลายคลื่น
ลายคลื่น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ออกมาเป็นลายคลื่นไหม ครูแนะนำว่าตรงนี้ค่ะ มันยังไม่แน่น เนี่ย มันยังไม่แน่น ถ้าหนูต้องการให้มันเป็นลายคลื่นที่สวย หนูต้องไปมัดให้แน่นกว่านี้อีกไป
ผมจะลง
มัดกลมมาอย่างเงี้ย
รอได้ตามได้ไหมกันนะ
ตีหลังนะเอาไอ้นู่นนะน้ำร้อนน้ำร้อนกับไอ้นู่น ไม่ต้องนอนแบบนี้อยู่ทำไมเนี่ย
สาม
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ผ้าหนูเตรียมเสร็จเรียบร้อยหรือยัง
ของพี่ลงไปแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็
เราจะเอาผ้าลงใส่ลงไปในสี
ลงไปในหม้อที่เตรียมไว้ที่ร้อนเต็มที่แล้วเอาเชิญเลยค่ะ
แล้วก็จะลวกมือไหม
ใช่ไหม
นี่นะคะ
ใครใช่คนเนี่ยเพื่อนคนนั้นคนนั้นจะโชดได้จะได้สิมะ
ไปหา ไม้มา
อย่าจุ้มไม่อย่าจุ้มไม่เอามือจุ้มไม่เลย
อยู่คนด้วยนะไปก่อนนะ
เอาไม้มาค่ะ เอาไม้มา
บอด
พูดจะโดนเลยดิ มันเข้าตา
สีมันไม่ค่อยเข้มแล้ว เพราะว่ามันเป็นน้ำที่เหลือจาก เราทำครั้งแรก
นี่พี่ก่อนมาแล้วพี่ก่อนนี่
น่าจะมือได้นะจริง ต้องมือได้จริงๆอ่ะ
เหมือนน้ำมันจันเลย
เอาไปกินได้นะ
ขอเต้ขอเต้
ไม่พูดเอามาผมไม่ได้เฮ็ดเอง
ใช่
แล้วเราก็รอต้มแบบนี้ประมาณกี่นาทีได้
ขอไปดู
ประมาณ 30 นาที เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ
เฮ้ยจุ่มน้องเขา
เดี๋ยวสิกังเนี่ย